ตัวนี้ก็จะเป็น
กระเพาะอะค่ะ
กระเพาะนะฮะ
ต้มเปื่อยนุ่มแล้ว
ต้มเปื่อยแล้ว อันนี้ก็คือที่หลังจากเอามาตุ๋นเลยใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะใช่
ก็จะไปเปื่อยต้มเล้งก็จะไปเปื่อยๆแบบนี้นะ นี่ก็จะมาปรุง อันนี้ป้าดาใส่พริกอะไรฮะ
ใส่พริกขี้หนูสวนค่ะ
อ๋อเป็นพริกขี้หนูสวนเลย
จ้า
แล้วก็จะมีบีบมีน้ำมะนาวหน่อยเนาะก็จะใส่เป็นน้ำมะนาวสดเลยอันนี้
มะนาว น้ำมะนาว ค่ะ
ครับอันนี้แซ่บๆเลย ต้มแดงแบบแซ่บๆเลยนะครับ เครื่องครบเลย อ่า แล้วก็มีหมูสับนะครับ หมูสับน่าทานมากครับ อ่ามีไส้มีกระเพาะอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นหมูสับครบเลย นี่ครบเครื่องเลยโรยโอ้น่าทานมากครับ เส้นเล็กต้มยำนะ นี่ อันนี้ก็จะปรุงด้วยน้ำมะนาวอะไรมาแล้วเรียบร้อยเลย ต้มเลือดหมูแบบแซ่บๆเลยแล้วก็จะเป็นต้มเล้ง สวัสดีครับเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่ครับคลิปนี้เราอยู่กันที่ร้านป้าดาต้มเลือดหมูสุทธิสารครับในส่วนของร้านเองก็จะขายเป็นแนวต้มเลือดหมูต้มเล้งเย็นตาโฟแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับในส่วนของร้านเองก็จะอยู่ช่วงวิภาวดีขาออกครับตรงแยกสุทธิสารเลยถ้าใครจะมาร้านป้าดาก็คืออ่ามาจากกองทัพบกหรือดินแดงนะครับไม่ต้องข้ามสะพานข้ามแยกสุทธิสารครับสามารถที่จะติดไฟแดงแล้วก็ข้ามไฟแดงมาก็จะเจอป้ายรถเมล์ร้านป้าดาก็จะอยู่ที่ ตรงใกล้ๆติดกับป้ายรถเมล์เลย ก่อนไปรับชมคลิปครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กับร้านป้าดาต้มเลือดหมูสุทธิสารครับป้าดาสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ตอนนี้ ตอนนี้ก็แอดมาก็เป็นเวลาประประมาณสักหกโมงนะครับหกโมงกว่าๆ
หกโมงนิดๆนะคะหกโมง
อืม
ครึ่ง
เออป้าป้าดากำลัง อ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องในเนาะป้าดาเนาะ
ค่ะ
ป้าดาขายตรงนี้มานานหรือยังครับจุดนี้
นานแล้วค่ะ
ประประมาณสักกี่ปีได้อะ
ประมาณ น่าจะยี่สิบปีแล้วค่ะ
โอ้ยี่สิบปีเลยครับ
ค่ะ
ก็ที่นี่ก็จะเป็นขายเป็นต้มเลือดหมูนะป้าดาเนาะ
ค่ะ
ป้าดาแล้วเป็นเมนูอื่นนะครับ
ก็มีต้มเล้ง ต้มเล้งแล้วก็เอ่อก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ อ๋อมีต้มเล้งด้วย
ต้มยำ ต้มยำเย็นตาโฟอะค่ะ
อืมก็เมนูที่นี่ก็จะมีต้มเล้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
ที่นี่เด็ดเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำ มีมีเย็นตาโฟนะครับแล้วก็จะมีก็เป็นต้มเลือดหมูขายจุดนี้มายี่สิบปีแล้วครับ <laughs> ถือว่านานมาก
ค่ะประมาณยี่สิบปีนานอยู่
เนื่องจากอ่าอ่าแอดมินเองก็ทำงานอยู่ย่านๆนี้ครับวิภาวดีก็จะมาแวะชิมอ่าต้มเลือดหมูร้านป้าดาบ่อยต้องบอกว่าอร่อยจริงครับ
ค่ะ
เครื่องในนี่วิธีการต้มนี่แบบบอกเลยว่าดีมากครับหมายถึงว่าอ่าป้าแกทำสะอาดครับล้างอย่างดีแล้วก็ต้มก็คือจะมีใส่พวกเครื่องด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะใส่เครื่องเทศอย่างดี
อ่า ก่อนมาทำร้านต้มเลือดหมูนี่คือทำอะไรมาก่อนครับ
แต่ก่อนขายข้าวแกง
ตุ๋นน้ำ อ๋อขายข้าวแกง
ค่ะ
แล้วในส่วนของข้าวแกงเป็นไงครับป้าดาตอนที่ขาย
ข้าวแกง
ไม่
มัน
ไม่ค่อยประสบผลความสำเร็จ
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อเมื่อก่อนขายสองอย่างนี่ราดข้าวนี่เท่าไหร่อ่ะป้าสมัยก่อน
ตอนนั้นยี่สิบ
ยี่สิบบาท
นานมากแล้วค่ะว่าประมาณสิบห้ายี่สิบอะค่ะ
โอ้ยี่สิบปีที่แล้วนะครับขายข้าวราดแกงยี่สิบสองอย่างนี่ยี่สิบบาทเองเหรอป้า
ค่ะ ค่ะสองอย่างยี่สิบ
<laughs>
พอขายข้าวแกงไม่ดีก็เปลี่ยนเป็นขายเกาเหลาต้มเลือดหมู
อ๋อก็เริ่มส่วนสูตรนี้ป้าดาอ่าหรือว่าก็ปกติแล้วก็พอมีรู้วิธีการต้มมาอยู่แล้วไหม
ก็ อ๋อก็แบบว่าเหมือนเราดูคนอื่นเขาอะเนาะครูพักรักจำเราก็เก็บประสบการณ์เอาไปชิมของคนอื่นก็มั่ง
อืม อ่า อ๋อก็ชิมไปด้วยแล้วก็ดูวิธีการต้ม
ใช่ใช่เราก็เราก็ปรับปรุง
อ๋อ
ใช่มีลูกค้าแนะนำมั่งเราก็ดูเอา
อืมครับ จริงๆนี่ลูกค้าก็เก่งอยู่นะเพราะว่าลูกค้าไปทานหลายร้าน
ใช่
<laughs> ลูกค้าก็แอบไปถามสูตรว่า
ลูกค้าลูกค้าเขา นักชิมอยู่แล้วเนาะเขาก็แนะนำเราก็เออเอามาปรับปรุงเอา
อ๋อบางอย่างเนาะยังไงทำให้ตัวหมูสับนุ่มอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
เครื่องในแบบทำยังไงแบบไม่มีกลิ่นอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือตักแยก
อันนี้ตักแยกเปื่อยแล้วตักเออไว้เติมไว้ลูกค้า
อืมเปื่อยแล้ว เพราะว่าถ้าต้มนานไปกว่านี้ก็น่าจะเละแล้วฮะ
ใช่ใช่
อ๋อในส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำซุปด้วยใช่ไหมป้าดา
ค่ะ
แต่เห็นอ่าในส่วนของเขาเรียกอะไรนะเครื่องในหลักเนาะ
เครื่องในหลัก
จะเป็นปอดใช่ไหมฮะอันนู้น
ปอด
ปอดกระเพาะ
ปอดกับกระเพาะ แล้วก็ไส้ต้ม
ป้าดาป้าดาก็จะยังไงฮะ ปอดกระเพาะก็จะต้มแยกใช่ไหม
ต้มแยกค่ะไส้ก็มาต้มในหม้อหม้อน้ำซุป
อืม
ไส้เล้งก็ต้มที่เดียวกัน
ส่วนจุดนี้ก็คือ แยกสุทธิสารใช่ไหมครับป้าดาจุดนี้
ค่ะ แยกสี่แยกสุทธิสารตรง
โอ้ติดป้ายรถเมล์เลยเนาะ
ค่ะ ตรงข้ามแยกดับเพลิงอะค่ะ วิภาขาออก
อ๋อวิภาขาออกครับ
ค่ะ
ข้ามแยกมาประมาณสักน่าจะสักร้อยเมตรได้เนาะ
ค่ะ
เจอร้านป้าอยู่ซ้ายมือเลยแต่อย่าขึ้นสะพานนะครับถ้าใครมาจากจากดินแดงครับ
อืม ค่ะ
หรือว่า สนามกีฬากองทัพบกเนี่ยอย่าข้ามสะพานครับ ให้แบบรอติดไฟแดงนิดนึงแล้วร้านป้าก็จะอยู่ตรงป้ายรถเมล์ซ้ายมือเลย
ตรง
ป้าดาป้าดานี่ขายช่วงวันไหนบ้างครับ
ขายจันทร์ถึงเสาร์อะค่ะ
จันทร์ถึงเสาร์เนาะ
ค่ะ หยุดวันอาทิตย์นะคะ
ก็พูดง่ายๆก็จะหยุดหยุดวันอาทิตย์เนาะ
จ้ะหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
จันทร์ถึงเสาร์หยุดอาทิตย์นะฮะ เครื่องครับมีอะไรมีเครื่องในมีอะไรไหมฮะ
อ๋อ มีไส้ มี กระเพาะ
อืม มีไส้มีกระเพาะนะครับอ๋อนี่เป็นกระเพาะใช่ใช่กระเพาะไหมครับวันนี้
อ๋อ อ่ะอันนี้กระเพาะ
อ๋อกระเพาะมีไส้มีกระเพาะนะฮะ
มาต้ม ค่ะ เดี๋ยวพอเปื่อยนุ่ม
อืม
เดี๋ยวเรามาน็อกน้ำแข็งอีกทีหนึ่ง
อืม นี่อันนี้ไส้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีหมูสับเนาะอันนี้แอดชอบมาก
ค่ะ อันนี้หมูสับ
มีหมูสับด้วยมีไส้มีกระเพาะ
ค่ะ หมูสับหมักเครื่องปรุงอย่างดีค่ะ
อืม กลางต้มอะไรอยู่ครับป้าดา
อ่าเอาอันนี้ต้มเครื่องในอะค่ะ
อืมอ๋อ
ปอดกระเพาะ
นี่เรามาดู โอ้ แต่ตอนแรกผมมาถ่ายเห็น แอบเห็นป้าดาใส่ไอ้เครื่องเยอะมากเลยครับ
จ้ะ
มีแบบว่าใส่อะไรไปไปบ้างนะ
ใส่ใบเตยใส่ หอมใหญ่
อืม
แล้วก็กระเทียม
ใส่กระเทียมเนาะ
ค่ะ
หลังจากนี้เอาไปทำอะไรต่อฮะ
อ่า นอกน้ำแข็งนอกน้ำเย็น
อ๋อน้ำแข็งเนี่ย
ให้ให้มันนุ่ม
อ๋อก็คือเอาใส่ไปในในส่วนของน้ำแข็งเนาะ
ค่ะนอกน้ำเย็น
โอ้นี่ต้มแบบว่าเดือดเดือดอย่างดีเลย
ค่ะ
ต้มกี่นาทีนะครับป้า
ประมาณสองชั่วโมงอะค่ะ
โอ้สองชั่วโมงเลย
ค่ะ
โอ้โห
จะได้นุ่ม
ต้ม ต้มนานเหมือนกันนะครับเนี่ย
<chuckles> นานอยู่
เดี๋ยวเราไปดูตอนน็อกน้ำแข็งก็หั่นกันเลยเนาะครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะเป็นไส้นะ อ๋อในส่วนของเล้งนี่ก็อยู่หม้อนี้เลยเหรอครับป้าดา
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเล้งนะครับ อ่าเล้งร้านป้าดาก็ถือว่าเด็ดอีกอีกเมนูนึงนะครับ เมนูต้มเล้งครับ
หน้าเตาเหงื่อโซกหน่อย
<laughs>
<laughs>
โหก้อนใหญ่มาก
ค่ะ
อ่าราคาขายนี่ต้มเลือดหมูนี่ชามเราประมาณเท่าไหร่ครับป้าดา
จะมีห้าสิบหกสิบค่ะ
อ๋อห้าสิบหกสิบบาทเนาะ
ค่ะ
ก็อยู่ในราคาทั่วไปนะครับ
จ้ะ
แต่คุณภาพนี่ต้องหลังร้านเลยนะ
<laughs>
ห้าสิบหกสิบบาท
ค่ะ
ส่วนก๋วยเตี๋ยวก็ราคาพอกันไหมฮะ
เหมือนกันค่ะก๋วยเตี๋ยวก็ห้าสิบหกสิบ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวก็ห้าสิบ
ธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบอะจ้ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเย็นตาโฟต้มยำนะครับเพื่อนๆครับห้าสิบบาทหกสิบบาทเหมือนกันอ่าหลังจากนี้อ่าตัวของเล้งเนี่ยไปทำอะไรต่อป่ะดา
ค่ะ ตัวของเล้งนี่ เดี๋ยวเราไปตุ๋นตุ๋นเตาถ่านไว้นะคะ
อ๋อมีมีไปตุ๋น
จ้ะจะ
ไฟถ่าน
จะจะได้นุ่มและร้อนอยู่ตลอด
อ๋อในส่วนของน้ำซุปนี่ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะ
น้ำซุปกระหมูกระดูกหมูล้วนๆ
ล้วนๆเลยเนี่ย
ค่ะ
เครื่องปรุงนี่ก็ปกติก็ห่อเป็นเป็นอ่ามีรากผักชีมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เครื่อง ค่ะ เครื่องปรุงนี่แบบปั่น
อ๋อแบบปั่นเนี่ย
ปั่น
ปั่น
จ้ะ
ก็ผสมแบบเป็นสามเกลอใช่ไหมป้า
ค่ะ
พวกกระเทียมพวกพริกไทยอะไรอย่างงี้
กระเทียมพริกไทย
ปั่นแล้วก็อันนี้จะเป็นต้องห่อผ้าผ้าขาวลงไปนะ
ไม่ค่ะของของป้าจะปั่น ปั่นแล้วเรามาปรับปรุงใส่ในหม้อน้ำซุป
อ๋อใส่ลงไปเลย
ค่ะ
อ๋อเนื่องเนื่องจากของป้าเขาปั่นนะครับชิ้นมันก็เลยเล็กเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
เวลาต้มไปแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าจะก็จะไม่ค่อยเห็นอ่าในส่วนของพวกอ่ากระเทียมพริกไทยอะไรมากเพราะว่าป้าปั่นแบบละเอียดเลย
ใช่ ค่ะเราปั่นละเอียดเลยค่ะปั่นละเอียด
มันก็จะนัวๆในในน้ำซุปเลยใช่ไหม
ค่ะ มันจะเข้มข้น
อ่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอ่าทีเด็ดของร้านนะก็คือหัวใจมันก็คือน้ำซุปนะฮะตอนลูกค้ามาซื้อของอีกทีก็จะเห็นอ่าการปรุงเล้งหรือว่าการปรุงต้มเลือดหมูของทางร้านนะครับ น้ำใส่แล้วก็จะ อันนี้ก็คือจะตุ๋นอย่างนี้ไปตลอดเลยนะอ่า
ค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆลูกค้ามาสั่งเราก็หยิบในหม้อนี้เลย
ตลอดเรื่อยเลย อืม อันนี้ก็คือจะร้อยเป็นพวงครับ
ค่ะ อันนี้เรานอกน้ำแข็งเสร็จแล้ว
อ๋อ ไส้นี่เป็นไส้อ่อนเลยใช่ไหม
จ้ะ
เป็นไส้อ่อนแล้วก็ร้อยเป็นพวงนะ เอ๊ะป้าดาในส่วนของลูกค้านี่ก็จะมีทั้ง พี่วินมอไซค์แมคเคนเจอร์ แล้วก็แล้วก็ พวกพี่ๆแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มอเตอร์ไซค์ messenger แท็กซี่
อ๋อ
ก็มี ลูกค้าเยอะอยู่ค่ะ
ลูกค้าเยอะเนาะ
ก็เขาสะดวกจอด
หลายหลายกลุ่มคนอยู่
ก็ ใช่ใช่ค่ะ
เออ ก็มี อ่าบางทีผมเห็นอ่าพี่เขามากันแบบว่าเหมือนไปทำงานกันมาเนาะ
จ้ะ
สี่ห้าคนเต็มคันรถมาเลย
ใช่ใช่
ก็มาทานข้าวครับก่อนไปทำงานครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะ ก็หมดก็ต้มใหม่อยู่เรื่อยใช่ไหมพี่
ก็มีเตรียมไว้หม้อหนึ่งข้างหลังอีกหม้อหนึ่ง
อ๋อ อ๋อแต่ก็หมูสับนะฮะ
ค่ะ
ช่วงเช้าแบบนี้ครับลูกค้าก็เริ่ม ทยอย มาอุดหนุนร้านป้าดาแล้ว
อันนี้เอาหมูสับกับเลือด
อันนี้หมูสับเลือดอันนี้ลูกลูกค้าเน้นหมูสับเป็นพิเศษเหรอ
หมู ค่ะหมูสับกับเลือดนะคะ
อืม เลือดนี่ก็เห็นต้มมีใส่ใบเตยด้วยเนาะ
จ้ะ ใส่ใบเตย
ใส่ใบเตยด้วย
จะได้หอม หมูสับมีไหม
เออ
จ้ะ ได้เลยค่ะของน้องเขา
ใช่ครับ ครับอันนี้แอดก็ จะลองชิมนะครับเป็นต้มเลือดหมูนะครับ
ขอโทษนะพี่หน่อย
อีกเมนูที่น่าสนใจเลยเดี๋ยวแอดเอาไปชิมเป็นต้มเล้งนะ อันนี้ก็คือที่หลังจากเอามาตุ๋นแล้วใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะ ใช่
ก็จะไปเปื่อยต้มเล้งก็จะไปเปื่อยๆแบบนี้นะ
นี่นะคะ
นี่ก็จะมาปรุง อันนี้ป้าดาใส่พริกอะไรฮะ
ใส่พริกขี้หนูสวนค่ะ
อ๋อเป็นพริกขี้หนูสวนเลย
จ้า
แล้วก็จะมีบีบมีน้ำมะนาวหน่อยเนาะก็จะใส่เป็นน้ำมะนาวสดเลยอันนี้
มะนาว น้ำมะนาว ค่ะ
ครับอันนี้แซ่บๆเลย แล้วก็จะเป็น
ผักชีใบเลื่อย
ผักชีไปเรื่อย
ชีฝรั่งอะค่ะ
อืม โอ้โหแซ่บๆเลยครับ
จ้ะ
เห็นเกี๊ยวก็มีใช่ไหมครับป้า ก็จะมีเป็นเกี๊ยวก็มีนะครับเครื่อง เป็นบะหมี่แห้ง โอ้น่าทานมากครับเป็นตัวนี้ก็เป็นบะหมี่แห้งนะ ก็อีกเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้านเลย ก็ทีนี้ก็จะเป็นมีเป็นปลาเส้นนะ นี่ มีปลาเส้นมีเกี๊ยวอืม แล้วก็จะมีพวกตับนะหมูชิ้น อ่าอันนี้เดี๋ยว มีเป็นเครื่องในด้วยนิดหน่อย อ่ามีไส้มีกระเพาะอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นหมูสับครบเลย นี่ครบเครื่องเลยโรยโอ้น่าทานมากครับ นี่โอ้เป็นน้ำซุปหมูสับครับ แจ๋วเลย มีเป็นน้ำซุปหมูสับด้วย อันนี้ป้าเขาจะทำเมนูเส้นเล็กต้มยำครับใส่ถ้วยฮะอืม ก็เครื่องอาจจะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีเป็นหมูเป็นตับอะไรอย่างเงี้ย มีเป็นเครื่องในก็มี
แล้วแต่ลูกค้าใส่
อืม
แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะจะใส่ได้ทุกอย่าง
อืม แล้วลูกค้าสั่งเนาะใช่ เส้นเล็กต้มยำ นี่ก็ อันนี้ก็จะเป็นมีเป็นพริกป่นเนาะมีพริกป่นน้ำตาล
อันนี้น้ำมะนาว
เหมือนมะนาวครับที่นี่ใช้มะนาวสดใช่ไหมป่ะ
ค่ะ
อืม ที่นี่ก็จะใช้เป็น เขาเรียกว่าเป็นมะนาวสดเลยนะ นี่ อันนี้ก็จะปรุงด้วยน้ำมะนาวอะไรมาแล้วเรียบร้อยเลย ลูกค้าก็ไปใส่ถั่วด้านนู้นได้เลยเนาะเพราะว่าถั่วป่นนี่เรามีทำกันใหม่ๆกันเลยทุกวันเลย
ค่ะ
ก็ลูกค้าสั่ง
เราให้ลูกค้าปรุงตามชอบเลยค่ะที่โต๊ะ
อ่าลูกค้าสามารถไปปรุงถั่วป่นได้เลย
อันนี้เป็นต้มเล้งนะคะ
ต้มเล้ง ต้มเล้งแบบแซ่บๆเลยนะครับ
ค่ะ
โอเค
อันนี้นี้เป็นต้มเลือดหมูนะคะ
นะครับ อันนี้แอดสั่งก็คือแบบว่ามี เครื่องครบเลย อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปลองชิมกัน ก็มีสั่งใส่ถุงกลับบ้านยังครับป้าดา
ค่ะใส่ถุงกลับบ้านก็ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ
อืม ก็ห้าสิบบาทเหมือนกันเนาะราคาเดียวกัน
จ้ะ
ป้าดาครับในส่วนของร้านนี่เปิดประมาณกี่โมงครับป้าดา
เปิดประมาณหกโมง หกโมงครึ่งค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ
หกโมงครึ่งเนาะ ครับแล้วปิดประมาณกี่โมงครับ
ปิดประมาณบ่ายสอง
บ่ายสองก็ปิดแล้ว
บ่ายสองนิดๆนะค่ะ
อ่าหกโมงครึ่งถึงบ่ายสอง
คิดว่าบ่ายสองอ่ะ
อ่า
ยังทันอยู่ค่ะ
ครับก็ตรงตรงนี้นะครับจุดคือตรงแยกสุทธิสารฝั่งวิภาวดีขาออกนะครับ
<laughs> ค่ะ
หกโมงครึ่งถึงบ่ายสองก็มาชิมก็ได้ครับร้านป้าดาแล้วก็ อ่าเปิดขายช่วงวัน
วันจันทร์ถึงวันเสาร์อะค่ะ
อ่า จันทร์ถึงวันเสาร์เนาะ
ค่ะ
ก็จันทร์ถึงวันเสาร์สามารถมาจอดรถหน้าร้านได้เลยเนาะ
หยุดวันอาทิตย์ ค่ะ ค่ะจอดได้ค่ะ
ก็ทางร้านก็จะมีเมนูอ่าเป็นต้มเลือดหมูมีต้มเล้ง
มีต้มเลือดหมูต้มเล้งแล้วก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะ
เย็นตาโฟ มีหลายเมนูนะครับที่ร้านก็แนวแนวอ่าเป็นอ่าเป็นต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูได้เองนะฮะ
ค่ะ
มีทั้งแห้งทั้งน้ำนี่ที่มาที่ร้านป้าดาได้เลย
ค่ะ
อันนี้ที่แอดเอามาชิมก็คือเป็นสองเมนูนะครับก็คือเมนูแรกนี่จะเป็นนี่เลยครับต้มเลือดหมูนะครับ ต้มเลือดหมูแบบแซ่บๆเลยแล้วก็จะเป็นต้มเล้งตัวต้มเล้งนี่ต้องบอกว่าอาอาจจะไม่ต้องปรุงนะครับเดี๋ยวเราลองไปชิมน้ำกันดูฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่นะครับก็มาชิมกันได้ร้านป้าดาต้มเลือดหมูนะครับก็จะอยู่ตรงแยกสุทธิสารนะครับ อ่าฝั่งวิภาวดีรังสิตขาออกครับติดกับป้ายรถเมล์เลย ก็จะเปิดกันช่วงประมาณสัก หกโมงครึ่งถึงประมาณสักอ่าบ่ายสองนะครับ ก็เปิดอ่าวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลย ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ ก่อนหน้านี้ก็มี คลิปดีๆครับอ่าอย่างเช่น ร้านข้าวแกงราคาถูกครับ ก็จะอยู่ซอยนาคนิวาสสามสิบสาม อ่าร้านนั้นก็น่าสนใจครับ อีกร้านก็จะเป็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็จะอยู่ติดสวนลุมพินีครับ ที่นี่ก็จะเป็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ในราคา ห้าสิบ บาท ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ที่น่าสนใจเช่นกันครับ และอีกร้านนึงเลยแนะนำเลยคือร้านป้าติ๋มตะแกรงครับ ตัวร้านเองก็จะอยู่แถวย่านบางลำพูครับ ร้านนี้เป็นร้านดังเลย ร้านป้าติ๋มตะแกรงครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่ด้วยนะครับ